กรณีถ้าเกิดว่า Exchange นอกนะคะมีลักษณะ activity เช่นใช้ภาษาไทย ใช้เงินบาทใช้กฎหมายไทยหรือว่ามีตัวแทนต่างๆให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ลงทุนในประเทศไทยเนี่ยก็จะบอกเราก็จะพิจารณาว่าตรงนี้คือการประกอบธุรกิจในประเทศไทยต้องได้รับอนุญาตก็คือมาขออนุญาตเมื่อไม่ได้ขอก็เถื่อนพอเถื่อนแล้วเนี่ยก.ล.ต.ก็กล่าวโทษตามปกติแต่ว่าตัวพรก.ไซเบอร์ฉบับ2อะค่ะเขาก็จะมีตัวมาตราเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งว่าเมื่อเห็นว่าเถื่อนแล้วเนี่ยก.ล.ต.ก็สามารถแจ้งไปที่ทาง DE ได้เพื่อปิดกั้นการเข้าถึงดังนั้นกระบวนการค่ะมันก็เลยเริ่มมาจากว่าเป็นเรื่องของการประกอบธุรกิจโดยไม่รับอนุญาตก่อนเมื่อประกอบธุรกิจโดยไม่รับอนุญาตเนี่ยก.ล.ต.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบดูแลเนี่ยก็เห็นก็แจ้งไปยัง DE DE ก็จะทำหน้าที่ปิดกั้นไปตามกฎหมายเนี่ยค่ะ